มันหักจากกิ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลุงขอเดินไปดูฝั่งโน้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเนี่ยจะเดินทางไปเยี่ยมน้องนะครับ แล้วก็ท่านฤาษีด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะ จากเมื่อวานเนี่ยลุงเนี่ยเดินลงมาเนี่ย กะว่าจะแวะมาเยี่ยมท่านฤาษีกับน้องนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าทั้งน้องกับท่านฤาษีเนี่ยท่านเนี่ยจะอยู่ไหม อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ เอ้ยเจอน้องครับ เหมือนกับว่าน้องจะนั่งอยู่คนเดียวนะ อ้าวน้อง ทำไมถึงอยู่คนเดียวล่ะท่านฤาษีไปไหนหรอครับ
ท่านฤาษีออกไปข้างนอก
ท่านออกไปนานยังครับ
นานแล้ว
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ทำไมต้นไทรมันถึงหักขนาดนี้ล่ะ เฮ้ยทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมมันเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห ต้นไทรต้นใหญ่มันนะครับ มันเนี่ยได้หักลงมาครึ่งหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวลุงจะไปถามน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ น้อง ทำไมต้นไทรต้นนี้ทำไมถึงหักล่ะครับ
โดนฟ้าผ่า
อะไรนะครับ
โดนฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเหรอครับ
ใช่
มันหัก โอ้ มันหักไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ดูสิ จากตรงนี้เป็นลมๆเนี่ย ตอนนี้มันก็ได้หายไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลุงกลับมานะครับ
โอเค
เดี๋ยวลุงขอไปดูต้นไทรก่อน มันหักนานยังครับ
นานแล้ว
น่าจะเป็นวันที่ลุงไม่ได้เข้ามาแน่ๆเลย โอ้โห หักเยอะมากเลยนะครับ มันปิดทางไปเลยทุกคน นี่ดีนะที่ไม่มีใครอยู่แถวๆนี้ ถ้าเกิดว่ามันหักแล้วตกลงมา ทับ นี่อันตรายมากเลยนะครับ เดี๋ยวลุงขอไปดูฝั่งนู้นก่อนนะครับ โอ้ น่ากลัวจริงๆเลย ต้นใหญ่ซะด้วยนะครับ ดูสิ นู่นนะครับทุกคน มันหักจากกิ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลุงขอเดินไปดูฝั่งโน้นก่อนนะครับ น่าจะมีอะไรผิดปกตินะครับ ลุงคิดว่า นี่ถ้ามันเกิดว่ามันหักอีกซีกหนึ่งเนี่ย คือว่าจบเลยนะครับ ลุงคิดว่ามันน่าจะอยู่มานานแล้วนะครับ ถึงเวลาเนี่ย ก็น่าจะต้องตายลงนะครับ สำหรับต้นไทรต้นไม้ที่มีอายุเป็น 100 ปีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลุงกลับไปหาน้องกันดีกว่านะครับ มันก็หักไปเยอะเหมือนกันนะครับ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย เพิ่งจะหักได้ประมาณ เกือบ 1 อาทิตย์นะครับ น้องอย่าไปเล่นใต้ต้นไทรตัวนั้นนะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเอา น่าจะมีอะไรบางอย่างแหละลุงว่า นี่ดีนะครับ ที่เราเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่แถวนั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะถึงแก่ความตายก็เป็นได้นะ แล้วท่านฤาษีจะกลับมาอีกนานไหมครับ
นาน
ถ้าลุงนั่งรอก็ต้องรออีกนานเลยนะครับ เดี๋ยวลุงขอเดินไปนั่งตรงนู้นก่อนนะ พอดีว่าลุงยืนแล้วมันเมื่อยขานะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลุงขอนอนที่นี่สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าตื่นมาแล้วท่านฤาษียังไม่กลับมา ลุงคงจะต้องเดินกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวลุงขอนอนพักที่นี่แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเค
เดี๋ยวลุงขอเก็บมือถือไว้ก่อนนะครับ อ้าว ลุงตื่นมาแล้ว ลุงเห็นน้องนอนเฉยเลย เดี๋ยวลุงขอไปปลุกก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นท่านฤาษีจะกลับมา เดี๋ยวลุงจะเดินไปบอกน้องก่อนนะว่าเพื่อที่จะเดินทางกลับนะครับ หนู หนู ตื่นก่อน ท่านฤาษียังไม่กลับมาเลย เดี๋ยวลุงขอกลับก่อนนะ
โอเค
ดูแลตัวเองดีๆ ล่ะ
โอเค
ห้ามไปใต้ต้นไม้ต้นนั้นนะ
โอเค
ได้ เดี๋ยวลุงกลับก่อน ยังไงทุกคน เดี๋ยวลุงขอเดินกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าท่านฤาษียังไม่กลับมา คอยพบกันรอบหน้าดีกว่านะครับ